สวัสดีครับ เรียนท่านปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และประธานกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ท่านคณะผู้บริหาร ผู้แทนเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ ท่านผู้ประกอบการ ท่านสื่อมวลชน และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ภายในห้องจัดงานกับเราในช่วงเช้าวันนี้ และที่ติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ครับ ผมอากนิตวิเชียรเจริญได้รับเกียรติรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานในเช้าวันนี้ กับพิธีมอบทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ TED Fund Grant Day 2022 ครับ เพื่อเริ่มต้นงานวันนี้นะครับ ผมอยากจะขอเชิญชวนผู้ที่ติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ให้เกียรติเปิดกล้องเพื่อที่จะสวัสดีทักทาย ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกับเราในช่วงเช้าวันนี้นะครับแหมต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมงานกับเราในเช้าวันนี้ ท่านที่อยู่ภายในห้องจัดงานรวมถึงทุกท่านที่ติดตามผ่านทางช่องทางซูมด้วยครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆของเช้าวันนี้นะครับของการจัดงานในรูปแบบไฮบริดครับ เอาละครับ ในวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับที่ได้รับสนับสนุนทุนจาก TED Fund ตั้งแต่ปี 2563 ถึงปี 2565 ครับและเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาผู้ประกอบการหรือ TED Fellow ที่ร่วมปั้นคนรุ่นใหม่จนประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าผมจะพูดถึง TED Fund นะครับผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในเช้าวันนี้ก็ต่างมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ Technology and Innovation Based Enterprise Development Fund ภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักในการส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการนำผลงานวิจัยออกมาพัฒนาสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ยกระดับขีดความสามารถด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะเป็นการมอบทุนสนับสนุนตลอดระยะเวลา 3 ปี ซึ่ง TED Fund ได้สนับสนุนกลุ่มคนรุ่นใหม่ ทั้งในมิติของเงินทุนและองค์ความรู้ ผ่านความร่วมมือและเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการหรือ TED Fellow ทั่วประเทศนะครับ ภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้นหรือ TED Youth Startup และสนับสนุนทุนผู้ประกอบการให้สามารถขยายตลาดได้ทั้งในและต่างประเทศ ผ่านโครงการส่งเสริมการขยายตลาดและธุรกิจ ของผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TED Market Scaling Up นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มีการจัดแสดงผลงานที่น่าสนใจจากทั้ง TED Youth Startup และ TED Market Scaling Up ภายในงานถึง 12 ผลงานนะครับ จัดแสดงไว้ที่บริเวณหน้าทางเข้างาน ผมหวังว่าทุกท่านก็ได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้หลังจากช่วงพิธีการบนเวทีครับ เอาละครับ และในช่วงแรกของงานวันนี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงภาพรวมความสำเร็จของ TED Fund ตลอดมา ผมขอเชิญทุกท่านรับชม VTR เปิดงานพร้อมกัน ขอเชิญรับชมครับ
กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ TED Fund เป็นกองทุนหมุนเวียน ภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หน่วยงานแถวหน้าที่มีบทบาทและภารกิจในการส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยี และนวัตกรรม ให้นำผลงานวิจัยออกมาพัฒนาสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ และยกระดับขีดความสามารถด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เมื่อเศรษฐกิจโลกปรับตัวเข้าสู่ยุคของเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม TED Fund ได้มุ่งส่งเสริมกลุ่มคนรุ่นใหม่ ให้นำผลงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และความมั่นคง ครอบคลุมทุกอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศไทย ในปี 2563 TED Fund ได้สนับสนุนกลุ่มคนรุ่นใหม่ ทั้งในมิติของเงินทุนและองค์ความรู้ ผ่านกลไกความร่วมมือของเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ หรือ TED Fellow ทั่วประเทศ ภายใต้โครงการ TED Youth Startup มีผู้ประกอบการได้รับการสนับสนุนทุนทั้งสิ้น 55 โครงการ มูลค่าการสนับสนุนทุนมากกว่า 28 ล้านบาท และในปี 2564 TED Fund มุ่งสนับสนุนผู้ประกอบการผ่านกลไกการสนับสนุนทุน โครงการ TED Youth Startup มีผู้ประกอบการได้รับการสนับสนุนทุนทั้งสิ้น 123 โครงการ มูลค่าการสนับสนุนทุนมากกว่า 84 ล้านบาท จากความสำเร็จในการส่งเสริมและสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ในปี 2565 TED Fund ได้เพิ่มมูลค่าการลงทุน และเปิดตัวโครงการการสนับสนุนทุนรูปแบบใหม่ ออกมาตอบรับกับนโยบายการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ด้วยฐานเทคโนโลยีและนวัตกรรมของรัฐบาล และกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดย TED Fund สามารถส่งเสริมผู้ประกอบการภายใต้โครงการ TED Youth Startup ได้มากถึง 270 โครงการ รวมมูลค่าการสนับสนุนทุนมากกว่า 181 ล้านบาท และสนับสนุนทุนผู้ประกอบการให้สามารถขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศได้ ผ่านโปรแกรมการสนับสนุนทุนรูปแบบใหม่ คือ โครงการส่งเสริมการขยายตลาดและธุรกิจของผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ TED Market Scaling Up โดยสนับสนุนผู้ประกอบการทั้งสิ้น 23 โครงการ รวมมูลค่าการสนับสนุนทุนกว่า 35 ล้านบาท ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานในช่วงปี 2563 ถึงปี 2565 รวมเวลากว่า 3 ปี ในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยอย่างต่อเนื่อง TED Fund สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้มากกว่า 1,780 ล้านบาท และสร้างมูลค่าเพิ่มทางสังคมกว่า 150 ล้านบาท รวมมูลค่ามากกว่า 1,930 ล้านบาท การส่งเสริมทั้งด้านเงินทุนและองค์ความรู้ในการดำเนินธุรกิจของกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ TED Fund นี้จะมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้สตาร์ทอัพและ SME ไทยเติบโตพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในยุคของเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้อย่างสร้างสรรค์และครบวงจร จากความสำเร็จดังกล่าวจึงเป็นที่มาของการจัดพิธีมอบทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ TED Fund Grant Day 2022 ในวันนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับ VTR เปิดงานของเราเช้าวันนี้นะครับ และนี่ก็คือภาพส่วนหนึ่งนะครับของความสำเร็จที่ทาง TED Fund เป็นกองทุนที่ได้สร้างโอกาสแก่คนรุ่นใหม่ ให้มีธุรกิจมีโอกาสเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ผ่านโครงการ TED Market Scaling Up และ TED Fund ก็ยังมุ่งสนับสนุนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ผ่านการบ่มเพาะและพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ ผ่านเครือข่ายพันธมิตรพี่เลี้ยงอย่าง TED Fellow ที่ในวันนี้ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมรับมอบทุนในฐานะผู้แทนของผู้ประกอบการ TED Youth Startup ด้วยครับ เอาละครับ และในลำดับต่อไปนะครับ เพื่อที่จะกล่าวรายงานและกล่าวสรุปภาพรวมการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TED Fund ผมขอเรียนเชิญบนเวที ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ขอเรียนเชิญดร.ชาญวิทย์ตรีเดชครับ
ครับ <coughs> เรียนท่านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลนะครับปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับและประธานกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ ท่านรองอธิการบดีครับท่านคณะผู้บริหาร ผู้แทนเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการนะครับเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่า TED Fellow นะครับท่านผู้ประกอบการ SME Startup นะครับแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็ผมในฐานะผู้แทนของ TED Fund นะครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลนะครับท่านปลัดกระทรวงอว.ที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานนะครับในพิธีมอบทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ TED Fund Grant Day 2022 ในวันนี้นะครับก็ในส่วนของผมเองนะครับก็จะขออนุญาตให้ข้อมูลแล้วก็รายงานใน เชิงข้อมูลในที่ผ่านมานะครับว่า TED Fund ของเรามาถึงวันนี้แล้วก็มาถึงพิธีในการมอบทุนในวันนี้เรามีข้อมูลแล้วก็มีการดำเนินการร่วมกันอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ TED Fund ของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 59 นะครับก็ในปี 65 นี้ก็ครบรอบ 6 ปีของการดำเนินการแล้วนะครับหลายท่านที่ได้อาจจะเคยร่วมทำงานกับ TED Fund มาก่อนก็อาจจะทราบว่าเรา มีการให้ทุนในกลุ่มที่หลากหลายนะครับทั้งกลุ่มบุคคลทั่วไป กลุ่มที่ทำงานร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะครับแต่ในปัจจุบันเองเนี่ย TED Fund ของเราก็มี กลุ่มโครงการที่สำคัญอยู่ 2 กลุ่มโครงการก็คือ TED Youth Startup นะครับที่เราเน้นให้ทุนกับน้องๆนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีโทเอกนะครับหรือว่าจบการศึกษามาแล้วไม่เกิน 5 ปีนะครับแล้วก็ทุน TED Market Scaling Up ที่ให้ทุนกับผู้ประกอบการที่มีรูปแบบการทำธุรกิจหรือว่า prototype ที่นิ่งแล้วแล้วก็พร้อมออกสู่ตลาดนะครับโดยที่ทุนของเราเน้นในการให้ในการออกสู่ตลาดนะครับแล้วก็นอกจาก 2 กิจกรรมในการให้ทุนเรายังมีกิจกรรมสร้างเครือข่ายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม TED Open House นะครับหรือว่า TED Club Networking ที่จะคอยสร้าง Ecosystem ต่างๆในการพัฒนาศักยภาพให้กับผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อที่จะได้ เชื่อมโยงต่อยอดธุรกิจของตนเองหลังจากที่ได้รับทุนจาก TED Fund นะครับ ก็เราเป็นกองทุนหมุนเวียนนะครับที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็อยู่ภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่ากระทรวงอวนะครับ ทุนของ TED Fund เนี่ยอาจจะมองได้ว่าเป็นทุนในส่วนของปลายน้ำที่มาให้กับผู้ประกอบการที่ทำการพัฒนา งานวิจัยและนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อเชิงพาณิชย์ในห้องแลบนะครับอาจจะผ่านการให้ทุนมาจากหน่วยงานให้ทุนอื่นๆก็สามารถมาต่อที่ TED Fund ได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่จะรับทุนจาก TED Fund ก็ต้องมีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็น challenge ให้กับผู้ประกอบการในประมาณหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาได้ร่วมทำงานวิจัยกับในมหาลัยนะครับน้องที่ได้ทุนจาก TED Fund ส่วนหนึ่งก็คือนำไปทำ prototype นะครับพัฒนาต้นแบบ ทำการตลาดแล้วก็เริ่มเข้าสู่ตลาดแล้วก็เริ่มหาลูกค้านะครับก็เป็น chain ของผู้ที่ได้รับทุน TED Fund ที่ทำงานในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเรา grant ทุนให้กับผู้ประกอบการในหลากหลายกลุ่มนะครับก็ อยู่ที่ในกลุ่ม 10 อุตสาหกรรม S-Curve ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วเราก็ได้เพิ่มในส่วนของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแล้วก็การพัฒนากำลังคนเข้ามาด้วยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ภาพรวมของตัวเลขก็คือจะสะท้อนภาพที่เมื่อกี้ได้โชว์อยู่บน VTR นะครับ การให้การมอบทุน TED Fund Grant Day ในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จัดมาแล้ว 3 ปีนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับปีนี้พอมีโอกาสสามารถกลับมาจัด onsite ได้นะครับก็เลยขอถือโอกาสนี้จัด รวบย้อนไปถึงกลุ่มผู้ที่ได้รับทุนตั้งแต่ปี 2563 ที่ผ่านมาด้วยนะครับก็จะเห็นการเติบโตในการให้ทุนของ TED Fund ได้อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เราเริ่มทำโครงการ TED Youth Startup ในปี 63 นะครับเราก็ มีจำนวนโครงการที่ได้ทุนแล้วก็มูลค่าที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาเป็น TED Market Scaling Up ที่เพิ่มมาในปี 65 นะครับการเติบโตของการให้ทุนตรงนี้ ไม่ใช่การทำงานของทาง TED Fund หรือว่าทางกระทรวงอวเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นความร่วมมือที่ได้จากทาง TED Fellow ด้วยนะครับที่ได้มาช่วยเป็นเหมือนหน่วยงานที่ช่วยหาทุนให้หาน้องๆมารับทุนให้กับเรานะครับTED Fellow หรือว่าเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการนะครับปัจจุบันเราก็ได้รับความกรุณาจากหน่วยงานทั้งสิ้นทั้งหมด 52 หน่วยนะครับที่มาช่วยเป็นเหมือนพี่เลี้ยงในการดูแลผู้ประกอบการให้กับทาง TED Fund นะครับโดยที่ในวันนี้ จะมีถึง 33 หน่วยนะครับที่จะได้ ขึ้นรับทุน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการมารับทุนแทนผู้ประกอบการนะครับ เพราะท่านจะเห็นว่าเรามีจำนวนผู้ที่ได้รับทุนโดยเฉพาะกลุ่ม TED Youth Startup เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจะเชิญมาทุกคนบนเวทีก็ คิดว่าน่าจะเป็นจำนวนมาก แล้วก็คงจะต้องใช้สัก 3-4 ห้องถึงจะรองรับแขกได้หมดนะครับ ก็เลยได้หารือร่วมกับ TED Fellow แล้วก็ ในฐานะพี่เลี้ยงแล้วก็ผู้สนับสนุนก็ช่วยเป็นตัวแทนที่ขึ้นมารับทุนแทนน้องๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง TED Fellow มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมก็ ภาพสุดท้ายนะครับที่อยากจะกล่าวรายงานกับท่านประธานแล้วก็ทุกท่านในวันนี้ก็คือผล Impact ที่เกิดขึ้นนะครับจากผู้ประกอบการที่ได้รับทุนจากเรา อย่างที่ผมได้เรียนว่าน้องที่ได้รับทุนจาก TED Fund เนี่ยก็มีทั้งได้ไปทำต้นแบบนะครับได้นำไปขยายตลาด ซึ่งผลกระทบดังกล่าวเนี่ยก็คิดเป็นมูลค่าแล้วก็ประมาณ 6 เท่าเลยนะครับของเงินที่ TED Fund ได้ลงทุนไปนะครับตัวเลข 1,930 ล้านบาทที่เป็นผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสะท้อนทั้งในผลกระทบเชิงเศรษฐกิจและก็เชิงสังคมนะครับแล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าด้วย ความร่วมมือจาก TED Fellow นะครับการสนับสนุนจากทุกท่านก็จะทำให้ TED Fund เนี่ย สามารถเติบโตขึ้นไปได้ต่อไปในอนาคตนะครับในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางหน่วยงานเครือข่ายนะครับทาง TED Fellow แล้วก็ทางท่านปลัดกระทรวงอวนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าทาง TED Fund จะได้รับความอนุเคราะห์นะครับและก็ได้รับความเอ็นดูจากทุกท่านต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ดร.ชาญวิทย์ ตรีเดช ผู้จัดการกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับ ดร.ชาญวิทย์ก็ได้กล่าวตอกย้ำให้เห็นถึงความสำเร็จของ TED Fund นะครับกับพันธกิจสำคัญในการสนับสนุนกลุ่มคนรุ่นใหม่ ทั้งในมิติของเงินทุนและองค์ความรู้ ผ่านความร่วมมือของเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการหรือ TED Fellow ทั่วประเทศนะครับ ภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้นหรือ TED Youth Startup รวมถึงการสนับสนุนทุนผู้ประกอบการให้สามารถขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศได้ ผ่านโครงการส่งเสริมการขยายตลาด หรือ TED Market Scaling Up ครับ รวมถึงได้มีการนำเสนอนะครับข้อมูลทางด้านสถิติของความสำเร็จของ TED Fund ตลอดมาครับ เอาละครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เพื่อขึ้นกล่าวเปิดงานและแถลงความสำเร็จในการสนับสนุนทุนและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศไทย ของกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผมขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และประธานกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ขอเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลครับกราบเรียนเชิญท่านครับ
สวัสดีครับ ท่าน ผู้บริหาร TED Fellow ท่านผู้จัดการกองทุน TED Fund ผู้ประกอบการ แล้วก็ ผู้ที่จะเป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและนวัตกรรมของประเทศไทยครับ วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมากอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนที่เดินเข้ามาในห้องนี้ ได้เห็น ตัวอย่าง ของภารกิจ ที่กองทุน TED Fund เนี่ยได้ดำเนินการ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้เห็นตัวอย่างของผลงานที่นำมาจัดแสดงที่หน้าห้อง ซึ่งผมอยากจะขอให้ทุกๆท่านนะครับถ้ายังไม่ได้ดูเนี่ย ช่วยไปเดินดูด้วยโดยเฉพาะท่านสื่อมวลชนนะครับ ไปดูท่านจะเห็นว่าเนี่ยเป็นอนาคตของประเทศไทย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยอยากจะเห็น ที่สำคัญคือตอนที่ผมเดินเข้ามาแล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ จะเรียกว่าน้องๆก็ไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ที่น้องๆไม่ใช่เป็นเพราะว่าอายุน้อยกว่านะครับแต่ผมคิดว่า แต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ ได้ผ่านการทำงานได้ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือ พูดคุยกับทุกคนเลยเห็นแววตา เห็นแววตาที่มีความสุขมาก ความสุขของผู้ประกอบการที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดำเนินการแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีอนาคตดีแน่นอน ที่ได้เห็นจากทุกๆคนที่ดำเนินการอยู่นะครับ กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี หรือที่เรียกว่า TED Fund ตามที่ท่านผู้จัดการได้รายงาน ก็ ตั้งมาตั้งแต่ปี 2559 ตอนนี้ก็ 6 ปีแล้วครับ เป็นกองทุนซึ่งมีความสำคัญมาก ในระบบเรียกว่าระบบนิเวศของการสนับสนุน วิจัยนวัตกรรมของประเทศเนี่ยนะครับ ก็มีประกอบด้วยหลายๆด้านด้วยกัน เราเชื่อว่าการพัฒนาประเทศ ต่อไปให้ประเทศไทยมีทั้งรายได้ที่ดีขึ้นประชาชนมีรายได้ที่ดีขึ้นมีการพัฒนาอย่างสมดุลทางด้านทั้งทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและอื่นๆรวมทั้งความยั่งยืนได้ จะเกิดขึ้น เมื่อเรามีผู้ประกอบการรายใหม่ และโดยเฉพาะเป็นผู้ประกอบการที่อาศัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งเป็นแนวโน้มที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ growth ของประเทศต่อไปในอนาคตเนี่ย ขึ้นกับส่วนนี้ ดังนั้นรัฐบาลจึงมีเครื่องมืออยู่หลายๆเครื่องมือ ที่ จะดำเนินการเนี่ยเครื่องมือของการสนับสนุนการวิจัยสนับสนุนมหาวิทยาลัยให้ทำการวิจัยในระดับเริ่มต้นสนับสนุนให้ มีนวัตกรรมเกิดขึ้น แต่ตรงปลายทางสุดท้ายเนี่ย คือจะต้องมีผู้ประกอบการ ซึ่งถือว่าเป็นนักรบที่อยู่ในสนามตัวจริง ครับ ความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการ ถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ได้นำไปสู่ การออกตลาดเนี่ยเราก็ยังถือว่าเรื่องนี้ยังไม่สมบูรณ์ที่จะเกิดประโยชน์กับประเทศอย่างแท้จริงนะครับ หลายคนก็บ่นมีไอเดียเกิดขึ้นแล้วไม่รู้จะไปยังไงต่ออะไรพวกแบบนี้ จึงมีกลไก เกิดขึ้น กลไกที่สำคัญหนึ่งในนั้นก็คือ TED Fund ครับซึ่งจะสนับสนุน เรียกว่าตรงปลายน้ำปลายทาง ที่จะนำไปสู่กระบวนการของการตลาดนะครับเราคงเห็นสิ่งที่น่าดีใจว่าใน ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราได้เห็นตัวอย่างของความสำเร็จที่เกิดขึ้น นวัตกรรมเวลาไปสู่การใช้งานนะครับ ไม่ได้เป็นตัวการันตีนะครับว่าไอเดียที่ดีทุกอย่างเนี่ยจะประสบความสำเร็จในทั้งด้านการตลาด ความสำเร็จในแง่ของการนำไปสู่รายได้นะครับ แต่ไม่ได้แปลว่า ไม่ควรจะมีความหวังไม่ควรจะมีความฝันไม่ควรจะมีความพยายามเราก็จะเห็นว่าเมื่อมีการสนับสนุนในด้านนี้ต่อมาเนี่ย โครงการที่ประสบความสำเร็จ ก็สามารถที่จะไปได้ดี โครงการที่ยังไม่ประสบความสำเร็จท่านผู้ประกอบการก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับยังมี ความพยายามครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5บางคนเนี่ยทำมา 10-20 ปีกว่าจะประสบความสำเร็จแต่ทุกๆครั้งที่เราดำเนินการอยู่ ก็จะมีเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ในการดำเนินงานของ TED Fund ในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมการของกองทุนด้วยนะครับ มีหัวใจ ของการดำเนินงานอยู่หลายๆอย่างด้วยกัน คือ TED Fund เนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนการเงิน เท่านั้น คือไม่ได้เป็นการ ให้ทุนเพื่อที่ผู้ที่มีไอเดียจะประกอบการ เอาทุนนี้ไปทำ แต่เราพบว่าการพัฒนาโดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ๆหรือเพิ่งเริ่มต้นนะครับ การ ช่วยเหลือ การทำงานร่วมกัน ในช่วงต้นเนี่ย มีสิ่งที่นอกเหนือจากการเงินด้วย เช่นทำอย่างไรที่จะให้คำปรึกษาว่า ถ้าคิดแบบตลาดจะคิดแบบไหน ลูกค้าหลักควรจะเป็นยังไงบ้าง ควรจะต้องคำนึงถึงกระบวนการอะไร เรื่องแบบนี้ มีไอเดียอยู่บ้างแล้วแต่ถ้าเกลาในเชิงของทางด้านวิทยาศาสตร์วิทยาการเนี่ยอาจจะได้ผลดีกว่า ดังนั้น TED Fund จึงไม่ใช่กองทุนทางด้านการเงินเพียงอย่างเดียวแต่เป็นกองทุนพัฒนา TED Fund นี่มีองค์ประกอบของการพัฒนาอยู่ด้วยซึ่งการพัฒนานี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับที่เราทำงานร่วมกับหน่วยงานทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะที่เรียกว่า TED Fellow มีขณะนี้มีเครือข่ายอยู่ประมาณ 52 หน่วยงานทั้งในส่วนที่เป็นภาครัฐเอกชนบางส่วนก็เป็นมหาวิทยาลัยบางส่วนก็เป็นสถานวิจัยบางส่วนก็เป็นบริษัทเอกชนด้วย ที่พร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือฟูมฟัก ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการและประสงค์จะเป็นผู้ประกอบการ สองอย่างนี้นะครับกลไกทางด้าน ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิค การให้การปรึกษาทางด้านเทคนิคการปรึกษาทางด้านการบริหารจัดการทางด้านการเงินรวมทั้งการสนับสนุนทางด้านการเงินเนี่ย เป็นกลไกที่เรา ต้องการที่ให้เกิดขึ้น อีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นจุดมุ่งเน้นนะครับสำหรับ TED Fund ก็คือว่าการประกอบการต่างๆเหล่านั้นผู้ประกอบการมีหลายแบบนะครับแต่ TED Fund นี้จะมุ่ง การประกอบการซึ่งอาศัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เป็นหัวใจหลัก ของการดำเนินงาน เราไม่ได้มุ่งเฉพาะกลไกการตลาดอย่างเดียวแต่จะต้องมีองค์ประกอบทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และอีกส่วนหนึ่งที่ทาง TED Fund ได้มุ่งเน้นนะครับคือการมุ่งที่ผู้ประกอบการที่เป็น เรียกว่าเป็น youth ก็แล้วกัน คือยังเป็นคนที่อยู่ในวัยเริ่มต้น ของการทำงานอาจจะอยู่ในวัยของการศึกษาหรือเพิ่งจบมาไม่นานมากนักซึ่งเป็นจุดเน้นเราคิดว่าจุดแบบนี้เนี่ยเป็น ประเด็นที่สำคัญนะครับ ผมรู้สึกยินดีที่รับทราบว่าโครงการที่สนับสนุนโดย TED Fund นะครับในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วง 3 ปี หลังเนี่ย มีโครงการจำนวนมากซึ่งสามารถที่จะไปได้ดี โดยรวมๆแล้วอยากจะบอกท่านสื่อมวลชนนะครับว่าการลงทุนสนับสนุนผู้ประกอบการต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ทำให้เกิดประโยชน์ประมาณ 6 เท่าของการลงทุน ที่ดำเนินการ ก็แปลว่าสมมุติถ้าเราลงทุนโดยรวมๆแล้วนะครับ ล้านบาทเนี่ย ไม่ได้แปลว่าทุกโครงการจะประสบความสำเร็จนะครับมีโครงการบางโครงการประสบความสำเร็จดีมาก บางโครงการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางโครงการก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับ จะเกิดประโยชน์เกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจต่อประเทศเนี่ยประมาณ6เท่า ของทุกๆบาทที่ลงไป ถ้าลงทุนประมาณสักล้านบาทเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบโดยรวมประมาณ6ล้าน